สวัสดีครับ วันนี้ TW Academy ก็มีคลิปดีๆมาฝากนะครับ วันนี้เป็นคลิปในส่วนของขั้นตอนการกดเทรดนะครับบนแพลตฟอร์ม Tradingview หลังจากคลิปที่แล้วเรามีการสมัครเขาเรียกว่าอะไรผูกบัญชีที่เราสมัครกับโบรกไว้นะครับเพื่อมาผูกกับ Tradingview แล้ว ตอนนี้มาถึงขั้นตอนการกดเทรดว่ามันง่ายและมันสะดวกยังไงนะครับอันดับแรกให้เราเปิดโบรกเกอร์เดียวกับที่เราเปิดบัญชีเทรดนะครับ เช่น ผมสมัครของ ACAP ใช่ไหมเมื่อกี้ ผมก็ต้องเปิดกราฟของโบรก ACAP นะ ใครมีของ Oanda ก็เปิดของ Oanda หรือใครมีของโบรกอื่นๆบน Tradingview คุณต้องเปิดโบรกนั้นนะครับ ถ้าคุณเปิดคนละโบรกมันจะกดเทรดไม่ได้นะครับ อันนี้คือขั้นตอนแรกต้องเลือกกราฟเดียวกับโบรกเกอร์ที่เราเปิดนะครับสังเกตจากนี้ก็จะมีเขียนอยู่ว่าชื่อโบรกเกอร์อะไรเนี่ยเวลาพี่พิมพ์ XAU USD ก็จะขึ้นว่าโบรกเกอร์ต่างๆ มาให้เลือกนะครับ จริงๆก็จะมีหลายโบรกเกอร์นะ เราก็เลือกของบัญชีเดียวกันกับที่เราเปิดไว้นะครับ คือ ACAP ทีนี้ขั้นตอนในการที่จะกดเทรดนะครับอ่ะทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับ สมมุติราคาปัจจุบันอยู่ตรงนี้ แล้วผมต้องการที่จะ buy ตรงนี้ ให้พี่มาเลือก position นะครับในการเปิด sell และเปิด buy อยู่ตัวที่ 5 นะ เครื่องมือทางซ้าย และกดติดดาวเอาไว้นะครับ long position คือการ buy short position คือการ sell ติดดาวไว้เลย แล้วเขาจะมาอยู่ใน favorite bar ตรงนี้ เวลาเราจะเทรดทำอย่างนี้ครับ สมมุติผมจะ buy ผมก็เลือก long position แล้วผมก็วางตำแหน่ง วางตำแหน่งเนี่ย ขอให้วางตำแหน่งสิ่งสำคัญนะครับ ถ้าเราจะเทรดในราคาปัจจุบันเนี่ย เราวางตรงไหนก็ได้ที่ใกล้เคียงกับปัจจุบันไม่ต้องเส้นปัจจุบันเป๊ะนะครับ แต่สิ่งสำคัญก็คือการวางระยะ SL ครับ อันนี้สำคัญอันดับหนึ่งเลยนะ วางระยะ SL ว่าจากราคาที่วิ่งอยู่ตอนนี้พี่จะวาง SL อยู่ตรงไหน สมมุติผมต้องการวาง SL อยู่ใต้นี้ เป็นระยะ 600 จุดเนี่ยอยู่ตรงนี้ผมก็วางไป และ TP ตรงไหนเราดึงระยะให้เรียบร้อยครับ สุดท้ายแล้ว TP เราสามารถขยับได้นะ หลังจากที่เรากด position ไปแล้ว แต่ขั้นตอนแรกสำคัญก็คือให้เราวางระยะ SL ก่อน อันนี้คือข้อดีหนึ่งอย่างของ Tradingview ครับ บังคับให้เรามีการยอมแพ้ มี SL ในการเทรดแล้วพอร์ตพี่จะไม่ติดลบ พอร์ตแตกจะไม่โดนลาก แพ้เป็นแผนๆไป นี่คือข้อดีข้อแรกในการเทรดผ่าน Tradingview ต้องมีจุดยอมที่ชัดเจน ถัดมาเมื่อเราวาง position แล้ว ขั้นตอนในการเปิดออเดอร์ก็ง่ายมากๆนะครับ พี่เอาเมาส์ชี้ที่ position แล้วคลิกขวา เลือก create limit order ถ้าภาษาไทยก็พี่ก็เลือกตัวที่ 5 แล้วกันนะครับเขาก็จะขึ้นว่า limit order นี่แหละ หลังจากนั้นเนี่ยเรากดคลิก 1 ครั้ง เขาจะเด้งขึ้นมาแบบนี้ครับ ตรงนี้พี่ไม่ต้องสนใจอะไรเลยนะครับ อาจจะมีหลายช่องให้เราดู เราโฟกัสแค่อย่างเดียวคือ ถ้าเราจะต้อง buy ในราคานี้ ถ้าเราต้องการ buy ในราคานี้ ให้เราเลือกคำว่า market market คือราคาปัจจุบันของตลาดที่วิ่งอยู่แค่นั้น และตรงนี้นะครับความเสี่ยงใช้เป็น USD ค่าปกติเขาจะเป็น risk USD อยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดว่าใครเผลอไปกดเปลี่ยนนะครับ ให้พี่เปลี่ยนกลับมาเป็น risk USD เท่านั้นนะ เข้าใจง่ายสุดว่าเราจะใช้ความเสี่ยงตรงนี้กี่เหรียญ สมมุติผมแผนนี้ผมต้องการใช้ความเสี่ยง 10 เหรียญ ผมก็กดไปเลย แผนนี้ถ้าเกิดแพ้ ผมจะแพ้เท่าไหร่ ผมใส่เลข 10 แต่ระบบเขาจะคำนวณให้จากระยะ SL กับราคาที่วิ่งอยู่ในปัจจุบัน เขาจะคำนวณมาให้ว่าตอนนี้ถ้าผมต้องการความเสี่ยง 10 ใช่ไหม ผมเสียได้อยู่ประมาณ 6 เหรียญนะ จากความเสี่ยงปัจจุบัน จากระยะ SL 600 กว่าจุด เขาจะออกหลอตให้ผมได้เนี่ยแค่ 0.01 โอเคไหมครับ นี่คือข้อดีข้อที่ 2 คือเราไม่ต้องสนใจว่าเราจะต้องกดหลอตเท่าไหร่ เราสนใจอย่างเดียวคือความเสี่ยงในแผนนี้ถ้าเกิดแพ้พี่ยอมได้เท่าไหร่ นี่คือข้อดีข้อหนึ่งที่นักเทรดจะต้องมีนะครับ สมมติแผนที่ผมยอมได้ 50 เหรียญสมมตินะ เขาก็จะเปลี่ยนหลอตนะครับ auto ให้ผมเลย 0.08 และเขาจะคำนวณให้ด้วยว่าตอนนี้ถ้าราคาที่วิ่งอยู่กด buy ตรงนี้ SL ตรงนี้ ตอนนี้ผมจะเสีย 53 เหรียญ ราคาเขาจะวิ่ง real time นะ หลอตเขาก็คำนวณให้เราตาม real time นะครับ จนกว่าเราจะกดคำว่า buy ตรงนี้ ส่วน reward คือกำไรที่เราจะได้เท่าไหร่ 95 เราโอเคไหมครับถ้าเราโอเคเราก็กด buy ไปเลย position ก็จะขึ้นนะครับแต่อันนี้ไม่ใช่แผนผม แต่ผมจะกดให้ดูตัวอย่างแล้วกัน ผมขอใช้ความเสี่ยงแค่ 10 เหรียญเป็นตัวอย่างให้ดูนะ อ่ะผมกด buy ปั้ง position จะขึ้นทั้ง TP และ SL นะครับนี่ SL คือจุดยอมผมอยู่ตรงนี้ ถ้าราคาลงมาแตะนะครับผมจะติดลบ 7 เหรียญ ราคาปัจจุบันที่เรากดอยู่ตรงไหน ก็เขาก็จะวิ่งไปแสดงค่าให้เราเห็นนะครับกำไรเท่าไหร่ ขาดทุนเท่าไหร่ และมี TP เท่าไหร่ เราสามารถย้ายได้ เมื่อเราย้ายแล้วให้เรากดคำว่า confirm นะครับ position จะเปลี่ยน โอเคไหม SL ก็ย้ายได้นะ ในกรณีที่ราคามีกำไรแล้วเราจะกันทุน เราก็แค่ดึง SL ขึ้นมากันหน้าทุน สมมุติว่าราคาเขาวิ่งขึ้นไป ปุ้ง แล้วเรายังไม่อยากปิดกำไร เราอยากจะป้องกันความเสี่ยงไว้ก่อน เราก็เลื่อนตัวสีส้มที่เป็น SL เนี่ยขึ้นมากันหน้าทุน แต่ตอนนี้ผมยังกันไม่ได้นะ เพราะว่าราคามันต้องเป็นมุมบวกก่อน คือต้องได้เงินก่อนนะครับพูดง่ายๆ ต้องไปถูกทิศทางก่อน เราถึงจะมากันทุนได้ แล้วเราก็กด confirm อันเนี้ย confirm ไม่ขึ้นเพราะราคามันยังอยู่ที่เดิม สามารถเปลี่ยน position แต่อย่าไปขยับนะครับ เพราะถ้าเราขยับความเสี่ยงเราจะเพิ่มขึ้นเห็นไหมจนกว่าเราจะกด confirm นะ ถ้าไม่ confirm ก็ cancel ไป อันนี้คือง่ายมากๆ ที่สำคัญเราสามารถที่จะปิดออเดอร์ได้เลยเหมือนกัน ถ้าผมไม่อยากจะดูออเดอร์นี้แล้ว ผมรู้สึกผมอยากปิดแล้ว ผมก็ไปกดตัวกากบาทตรงนี้ครับหนึ่งครั้ง เขาจะถามเราว่าจะแบ่งปิดไหม อันนี้คือการแบ่งปิดนะ แต่ตอนนี้ผมออกหลอตไปแค่ 0.01 มันแบ่งไม่ได้ เราจะแบ่งปิดได้ก็ต่อเมื่อหลอตที่เราได้ออกเนี่ย 0.02 เป็นต้นไปนะครับ อันเนี้ยมันแบ่งไม่ได้เพราะผมออกแค่ 0.01 เห็นไหมถ้าบางคนออก 1 หลอตแล้วพี่จะไปแบ่งปิดสัก 0.10 อันนี้ทำได้ ตรงนี้คือการแบ่งปิดนะครับ แต่ถ้าเราต้องการปิดทั้งหมดเราก็กด close position order ก็จะหายไปทันที แค่นี้เองครับ การเทรดผ่าน Tradingview ง่ายมาก ๆ ทั้ง Sell และ Buy ใช้ขั้นตอนเดียวกัน แถบสีแดงนี่คือแถบ position ที่เป็นตัวขาดทุนนะ ว่ายอมตรงไหน ประมาณนี้สำหรับวันนี้การเทรดผ่านแพลตฟอร์ม Tradingview ก็มีเพียงเท่านี้นะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ